LT Vision Lao-Thai News.
ติดเชื้อในประเทศรายแรกรอบ100 วัน สาธารณสุขไทยแถลงด่วนนักโทษป่วยโควิด -19 กระทรวงสาธารณสุขกรมราชทัณฑ์กรุงเทพมหานครตั้งโต๊ะแถลงด่วนนักโทษป่วยติดโควิด -19 อยู่ระหว่างแยกกักกันก่อนเข้าแดนปกติถือเป็นการติดเชื้อในประเทศรายแรกหลังไม่มีกว่า100 วัน เมื่อเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาของวันที่ 3 กันยายนนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคนำแถลงข่าวกรณีนักโทษติดโควิด -19 ซึ่งเป็นนักโทษใหม่เข้ามาในทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมก่อนจะตรวจพบว่ามีการติดเชื้อไวรัสโคโรนาเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาจากนั้นแพทย์หญิงวลัยลักษณ์ชัยฟูผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคชี้แจงว่าทางกรมควบคุมโรครับทราบรายงานว่ามีผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งการตรวจที่เกิดขึ้นเป็นประจำในเรือนจำรายนี้อยู่ระหว่างแยกกักก่อนเข้าแดนปกติเป็นผู้ต้องขังแรกรับแต่ภายหลังส่งผลตรวจสอบยืนยันแลบ2แห่งพบว่าติดเชื้อโควิด -19 จริงจึงส่งทีมลงสอบสวนเป็นทีมจากกรมควบคุมโรคสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครและทีมราชทัณฑ์ทั้งนี้ผู้ป่วยรายดังกล่าวมีอาการเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2563 มีเสมหะแต่อาการไม่ชัดเจน จึงเก็บตัวอย่างในโพรงจมูกมาตรวจจึงพบเชื้อหลังซักประวัติย้อนหลังไป 14 วันเบื้องต้นอาศัยกับครอบครัวในคอนโดมิเนียมย่านบางมด ครอบครัวถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 5 คนจะแยกกักต่อไปส่วนผู้ป่วยเป็นดีเจทำงานอยู่ที่ร้าน 3 วัน 2 คืนสาขาพระราม 3 และพระราม 5 รวมถึงร้านย่านถนนข้าวสารนอกจากนี้วันที่ไปขึ้นศาลวันที่ 26 สิงหาเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดมีผู้สัมผัส 20 คนคือทนายความเจ้าหน้าที่เรือนจำนักโทษร่วมตัดสินคดีผู้ร่วมรถโดยสารจะแยกกักกันต่อไปส่วนผู้ต้องขังแรกรับในวันเดียวกันอีก 34 คนไม่มีการติดเชื้อจากการตรวจสอบวันเดียวกันซึ่งขณะนี้ยังสอบสวนไม่เสร็จสิ้นโดยจะเรียนให้ทราบต่อไป ทางด้านกรมราชทัณฑ์ดูแลผู้ต้องขังเป็นประจำอยู่แล้วรายนี้เป็นรายที่ 2 ที่ตรวจพบในส่วนของราชทัณฑ์ตั้งแต่มีการระบาดมาขอยืนยันว่าการพบผู้ต้องขังป่วยเป็นโควิด -19 ไม่ได้กระทบต่อผู้ต้องขังรายอื่นเนื่องจากแบ่งแยกพื้นที่ผู้ต้องขังแรกรับไว้นาน 14 วันก่อนที่จะย้ายไปแดนอื่นๆซึ่งผู้ต้องขังรายนี้ก็ยังไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศหรือกลับจากต่างประเทศใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมืองไทยซึ่งผู้ต้องขังรายนี้อยู่ที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษบางเขนและตอนนี้ก็ถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์โดยให้อยู่ห้องเดี่ยวเพื่อรักษาโรครวมถึงย้ายผู้ต้องขัง 34 รายที่อยู่ในห้องเดียวกันไปเฝ้าระวังตามช่วงเวลาของโรค 14 วัน สำหรับในส่วนของกรุงเทพมหานครได้ลงสอบสวนโรคโดยเข้าไปที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางบางเขนบ้านผู้ป่วยและศาลโดยบ้านผู้ป่วยพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง5รายจาก7คนที่กำลังอยู่ต่างจังหวัดโดยมีการเก็บตัวอย่างไปตรวจโรคพร้อมกับแยกตัวกักนอกจากนี้เจ้าหน้าที่กำลังตามไปถึงสถานที่ทำงานของผู้ป่วยซึ่งจะปิด3วันเพื่อทำความสะอาดรวมถึงตามหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพื่อแยกกักต่อไป อย่างไรก็ตามนายแพทย์สุวรรณชัยยืนยันทิ้งท้ายว่ารายนี้ถือเป็นการติดเชื้อในประเทศรายแรกหลังจากไม่มีการติดเชื้อในประเทศมากว่า100วันพร้อมขอความร่วมมือประชาชนตระหนักแต่อย่าตื่นตระหนก และปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย